เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคี วันนี้ผู้มีบุญต่างร่วมแรงร่วมใจกัน มาเติมเต็มอาคารปฏิบัติธรรมสายไหมแห่งนี้ให้สมบูรณ์แบบ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพุทธศาสนิกชน ได้มารวมตัวกัน สร้างบุญใหญ่แห่งปี ซึ่งเป็นภาพแห่งมหาปีติสุข โดยมีท่านเจ้าภาพ ประธานรอง ได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเป็นจำนวนมาก เป็นภาพที่เกิดจากพลังศรัทธา เปี่ยมล้นของชาวพุทธที่มีต่อพระพุทธศาสนา โดยในวันนี้มีคณะประธานใหญ่สองคณะได้แก่ กัลยาณมิตรสุดเขต กัลยาณมิตรเพ็ญรัตน์ กัลยาณมิตรสุวิชชาศรีมาและครอบครัว กาญจนาคม พร้อมด้วยครอบครัวอนันตยา ในส่วนของประธานเอกกฐินในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรภัควัฒน์ ทิติเมธา และกัลยาณมิตรอุไรวรรณ รุ้งพราย ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยภายในงานบุญพิธีวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกาย ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ภายใน เพื่อเตรียมกายวาจาใจ ให้พร้อมรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้อัปโลกกฐิน ทั้งนี้ท่านประธานกฐินยังได้น้อมนำปัจจัยบริวารกฐิน ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยใจที่ปิติสุข นอกจากนี้กัลยาณมิตรสุดเขต และกัลยาณมิตรเพ็ญรัตน์ยังได้นำกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม กัลยาณมิตรอุไรวรรณรุ้งพลาย นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ และในการนี้คณะประธานรองทั้ง สิบหก คณะ ก็ได้น้อมนำปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ ซึ่งงานบุญในวันนี้เป็นมหาการที่รวมใจของผู้มีบุญให้เป็นหนึ่งเดียวกัน จากการรวมใจเป็นหนึ่งของผู้มีบุญได้ทลายอุปสรรคที่ว่ายากให้เป็นง่าย ด้วยการเปลี่ยนแปลงความตระหนี่ให้เป็นความปลื้มล้นใจ นี้คือความยิ่งใหญ่ของการสร้างบารมีเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสนับสนุนงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และอีกสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นในวันนี้คือ ความรัก ความสามัคคี ความศรัทธาของทุกท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนาค่ะ
วันนี้มีความภูมิใจมากที่ได้มาเป็นประธานใหญ่ที่นี่ และตั้งใจมากสองคนที่มาเป็นประธานที่นี่ และภูมิใจอย่างยิ่ง เลยตั้งใจเก็บปัจจัยได้สำเร็จครับ เป็นปัจจัยที่ กันมาอย่างดีครับ และก็เป็นนี้ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนรู้นะฮะว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ เจออุปสรรคมากมายเยอะครับ แต่เราก็ทำสำเร็จกัน ด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างครับมันอยู่ที่ใจครับสำเร็จด้วยที่ใจครับ ตอนที่เดินถือนะครับ ผมน้ำตาจะกั้นไม่อยู่นะครับ มันสั่นมันเคลือไปหมดครับ ความที่ว่าเป็นปีที่เก้าและเป็นปีแรกที่ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อุกิจและทีมงานสายไหมที่เขาดูแล และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีช่วยเหลือกันมาตลอดทำให้ศูนย์แห่งเนี้ย สำเร็จสำเร็จและก็สำเร็จด้วยทุกคนรวมมีใจเป็นหนึ่งจริงๆครับ เราก็เลยตื่นเต้น ไม่รู้อธิบายยังไงครับ มันเป็นความปิติใจจริงๆ และประเพณีทอดกฐินนะฮะ มันมีความสำคัญต่อศาสนามาก โลกพึ่งธรรม ธรรมพึ่งโลกนะฮะ ทุกคนต้องช่วยกัน ผมอยากเชิญชวนทุกท่านครับ มา ร่วมทำบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมทุกคนครับ
ครับในความตั้งใจของครอบครัวเรานะครับในปีนี้นะครับเราก็เป็นปีที่เก้านะครับเราก็ตั้งใจมาเป็นประธานใหญ่นะครับซึ่งปัจจัยในการหามาทอดกฐินในครั้งนี้นะครับก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะหายากหน่อยนึงนะครับนะแต่พวกเราก็พร้อมใจกันนะครับในการทุ่มเทนะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะที่หามาได้ยากนะครับก็มาเพื่อ สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับนะฮะและวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่หลวงน้าชนานะครับก็ได้มาในงานกฐินครั้งนี้ด้วยมาท่านเป็นประธานสงฆ์ในครั้งนี้นะครับปลื้มปิติในผลบุญในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอน้อมนำบุญนี้นะครับบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีด้วยนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นวันหลังออกพรรษาแล้วนะครับก็จะเป็นเทศกาลทอดกฐินนะครับก็อย่าลืมนะครับมาบุญใหญ่กันนะครับนะกฐินนี้ก็ทอดปีละครั้งแค่นั้นเองนะครับและโครงการใหญ่ที่เราลืมไม่ได้เลยครับโครงการกฐิน สามหมื่น วัดนะครับร่วมกันนะครับนะทุกบาททุกสตางค์นะครับมากน้อยไม่เป็นไรอยู่ที่ใจนะครับนะก็ทำเองแล้วก็ชวนคนอื่นทำด้วยนะครับนะช่วยปิดอบายนะครับเปิดเส้นทางสวรรค์นะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับเผยแพร่พุทธศาสนาแล้วก็สืบอายุพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวบุญ News ถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ จะได้ติดตามคลิปข่าวบุญนิวในทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับข่าวบุญ News ครับ